สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนอาจจะเคยสงสัยนะคะ ว่าทำไมคดีอาญาถึงต้องมีสิ่งที่เรียกว่าอายุความด้วย มันเหมือนกับคดีแพ่งหรือเปล่าและผลมันต่างกันยังไง ที่สำคัญคือทำไมต้องกำหนดเวลาแม้แต่ในคดีที่ดูร้ายแรงมากๆค่ะ
ครับ เป็นประเด็นที่สำคัญมากครับผม การมีอายุความในคดีอาญาเนี่ยหลักๆ เลยก็เพื่อไม่ให้คดีมันค้างคาอยู่ตลอดไปนะครับ ลองนึกภาพว่าถ้าไม่มีกำหนดเวลาเลย การหาพยานหลักฐานหลังจากเวลาผ่านไปนานๆ โอ้โห มันแทบจะเป็นไปได้เลย พยานอาจจะลืมหรือเสียชีวิตไปแล้วก็ได้ สิ่งที่ต่างชัดเจนมากๆ จากคดีแพ่งก็คือ ถ้าคดีอาญาขาดอายุความไปแล้ว สิทธิในการนำคดีมาฟ้องร้องเนี่ยมันระงับไปเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เป็นข้อต่อสู้ที่จำเลยต้องยกขึ้นมา อันนี้สำคัญมาก
อ๋อ คือระงับไปเลย
ใช่ครับ แล้วประเด็นนี้ถือเป็นข้อกฎหมายเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยด้วยนะครับศาลต้องหยิบยกขึ้นมาพิจารณาเองได้เลย มันสะท้อนหลักการว่า รัฐเองก็ไม่ควรจะไปดำเนินคดีที่มันเก่าเกินไปแล้วครับ
น่าสนใจมากค่ะ ตรงที่ว่าระงับไปเลยเนี่ยแหละ แล้วที่บอกว่าแม้แต่คดีอุกชะกันก็มีอายุความเหมือนกัน งั้นหลักเกณฑ์ทั่วไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 95 นี่เขากำหนดไว้อย่างไรบ้างคะ
ครับ หลักใหญ่ใจความของมาตรา 95 เลยนะครับ คือต้องฟ้องคดีและนะครับ ต้องจับตัวผู้กระทำผิดมาขึ้นศาลให้ได้ ทั้งสองอย่างนี้ต้องเกิดขึ้นภายในเวลาที่กำหนด ซึ่งนับจากวันที่เกิดเหตุ หรือวันที่กระทำความผิด แล้วระยะเวลาก็จะผูกกับความหนักเบาของโทษครับผม
แล้วที่หลายๆคนอาจจะแปลกใจคือแม้แต่โทษสูงสุดอย่างประหารชีวิต หรือจำคุกตลอดชีวิต อันนี้ก็มีกำหนดเวลาเหมือนกันเหรอคะ
ใช่ครับ ตรงนี้แหละครับที่แบบว่าอาจจะคาดไม่ถึงกัน ถ้าเป็นโทษประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุก 20 ปี อายุความคือ 20 ปีครับ
20 ปี
ครับผม ถ้าโทษจำคุกเกิน 7 ปี แต่ยังไม่ถึง 20 ปี อายุความก็ 15 ปี ถ้าจำคุกเกิน 1 ปีถึง 7 ปีก็ 10 ปีครับ แล้วก็ไล่ลงมา ถ้าจำคุกเกิน 1 เดือนถึง 1 ปี อายุความ 5 ปี และสุดท้าย ถ้าจำคุกไม่เกิน 1 เดือน หรือเป็นแค่โทษปรับสถานเดียว อันเนี้ยอายุความแค่ 1 ปีเองครับ
หูฟังดูแล้วอย่างคดีฆ่าคนตายที่โทษถึงประหารชีวิต ถ้าจับตัวไม่ได้ใน 20 ปีก็คือ
ก็คือขาดอายุความไปเลยครับ คดีก็ต้องยุติไปตามกฎหมาย
มีเงื่อนไขอื่นอีกไหมคะ ที่อาจจะทำให้อายุความมันหยุดนับหรือเริ่มนับใหม่อะไรแบบเนี้ยค่ะ
มีครับ มีกรณีที่น่าสนใจคือสมมุติว่าฟ้องแล้ว จับตัวมาได้แล้ว แต่จำเลยเกิดหนีไประหว่างพิจารณาคดี หรือว่าเกิดป่วยทางจิตจนศาลเห็นว่าพิจารณาต่อไม่ได้ ต้องสั่งจำหน่ายคดีชั่วคราวไว้ก่อน ในกรณีแบบนี้อายุความที่มันเดินมามันจะหยุดนับชั่วคราวนะครับ
อ๋อ หยุดไปก่อน
ครับ แล้วมันจะเริ่มเดินต่ออีกครั้งนับแต่วันที่จำเลยหนีไป หรือวันที่ศาลสั่งให้งดการพิจารณา ถ้าเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยมันเดินต่อไปจนครบกำหนดอายุความเดิม ก็ถือว่าขาดอายุความได้เหมือนกันครับ
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้มันมีคดีอีกประเภทหนึ่งคือ ความผิดอันยอมความได้ อันนี้ได้ยินบ่อยตามมาตรา 96 ใช่ไหมคะ อันเนี้ยมีหลักเกณฑ์พิเศษต่างออกไปเลยหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ ความผิดกลุ่มนี้หรือที่เราเรียกกันว่าความผิดต่อส่วนตัวนะครับ กฎหมายเขามองว่ามันกระทบต่อตัวผู้เสียหายโดยตรงเป็นหลักเลย ไม่ได้กระทบต่อสังคมส่วนรวมเท่ากับความผิดอาญาแผ่นดิน ดังนั้นมาตรา 96 ก็เลยวางเงื่อนไขสำคัญเอาไว้ตั้งหากครับ
เงื่อนไขที่ว่านี่คืออะไรคะ
คือผู้เสียหายนะครับ ต้องไปร้องทุกข์กับตำรวจหรือพนักงานสอบสวน ภายในกำหนดเวลา 3 เดือน
3 เดือน
ใช่ครับ 3 เดือนเท่านั้น นับตั้งแต่วันที่รู้เรื่องว่ามีการกระทำผิดเกิดขึ้น และต้องรู้ตัวคนทำผิดด้วยนะครับ ถ้าไม่ทำภายใน 3 เดือนนี้ คดีขาดอายุความทันทีเลยครับ
โห แค่ 3 เดือนเองเหรอคะ ฟังดูเป็นเวลาที่สั้นมากๆเลยนะคะ ทำไมถึงกำหนดไว้อย่างนั้นล่ะคะ มันไม่เหมือนเป็นการสร้างภาระให้ผู้เสียหายไปหน่อยเหรอคะ โดยเฉพาะคนที่อาจจะยังแบบว่าตกใจหรือยังไม่พร้อม
เป็นคำถามที่ดีครับผมเหตุผลหลักๆเลยก็คือ กฎหมายเขาต้องการให้ผู้เสียหายแสดงเจตนาโดยเร็วที่สุดนะครับ ว่าจะเอาเรื่องหรือไม่เอาเรื่อง ถ้าเวลาผ่านไปนานโดยที่ไม่มาร้องทุกข์เลย กฎหมายก็อาจจะตีความได้ว่า ผู้เสียหายคงไม่ติดใจเอาความแล้วล่ะ ประกอบกับเหตุผลเรื่องพยานหลักฐานด้วยครับ ที่อาจจะสูญหายไป หรือเลือนรางไปตามเวลาทำให้การพิสูจน์ความจริงมันยากขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ยอมรับครับว่าเงื่อนไข 3 เดือนเนี่ยในทางปฏิบัติ บางทีก็อาจจะเป็นข้อจำกัดสำหรับผู้เสียหายในบางสถานการณ์ได้จริง ๆ ครับ
คำอธิบายนี้ทำให้เกิดคำถามตามมาเหมือนกันนะคะ อย่างแรกเลย ถ้าผู้เสียหายเขาไม่ไปร้องทุกข์ที่โรงพัก แต่ว่าเลือกไปฟ้องคดีเองที่ศาลเลยทำภายใน 3 เดือน แบบนี้จะถือว่าขาดอายุความไหมคะ
อ๋อไม่ขาดครับ การฟ้องคดีเองก็ถือเป็นการแสดงเจตนาว่าจะดำเนินคดีเหมือนกัน แต่ก็ต้องทำภายใน 3 เดือน นับแต่รู้เรื่องรู้ตัวคนผิด เช่นเดียวกับการร้องทุกข์เลยครับ ด้วยเหตุผลเดียวกันเลย คือเพื่อให้กระบวนการมันไม่ล่าช้าเกินไป แล้วก็เรื่องรักษาพยานหลักฐานครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วถ้าเป็นแบบนี้ล่ะคะ สมมติผู้เสียหายไปร้องทุกข์กับตำรวจทันภายใน 3 เดือนแล้วนะคะ แต่ว่ากว่าตำรวจจะทำสำนวนเสร็จ กว่าจะส่งอัยการหรือกว่าผู้เสียหายอาจจะเปลี่ยนใจมาฟ้องเองทีหลัง มันเกิน 3 เดือนไปแล้ว แบบนี้อายุความจะขาดไหมคะ
อ่ากรณีนี้ไม่ขาดครับ อันนี้น่าสนใจมาก คือเมื่อผู้เสียหายได้ร้องทุกข์โดยชอบแล้ว ภายใน 3 เดือนตามมาตรา 96 ถือว่าเงื่อนไขเบื้องต้นเนี่ยผ่านแล้ว หลังจากนั้นอายุความในการฟ้องคดี ไม่ว่าจะโดยอัยการ หรือผู้เสียหายฟ้องเอง จะกลับไปใช้หลักเกณฑ์ทั่วไปตามมาตรา 95 แทนครับ
อ๋อ คือกลับไปดูตามอัตราโทษเหมือนเดิม
ใช่ครับ กลับไปดูตามอัตราโทษเลย ว่าความผิดนั้นๆ มีอายุความ 5 ปี 10 ปี หรือ 20 ปี ก็ว่าไป ไม่ใช่ 3 เดือนแล้วครับ
สรุปง่ายๆก็คืออายุความคดีอาญาทั่วไปตามมาตรา 95 จะเริ่มนับตั้งแต่วันเกิดเหตุ เวลาจะยาวแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับโทษ ต้องฟ้องและจับตัวให้ทันในเวลานั้น ส่วนความผิดที่ยอมความได้ตามมาตรา 96 มีด่านแรกก่อนคือ ผู้เสียหายต้อง action ต้องร้องทุกข์หรือฟ้องเองใน 3 เดือนนับแต่รู้เรื่องรู้ตัว ถ้าผ่านด่านนี้ไปได้ อายุความถึงจะไปเดินตามเกณฑ์ของมาตรา 95 ต่อไป แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ชัดเจนมากครับผม จะเห็นว่ากฎหมายพยายามหาจุดที่มันบอกว่าสมดุลนะครับ ระหว่างการให้โอกาสในการดำเนินคดีเพื่อความยุติธรรม กับการยอมรับความจริงว่า พอเวลามันผ่านไปนานๆเนี่ยการหาความจริงการหาพยานหลักฐานมันก็ยากขึ้น หรือแม้แต่เจตนาของผู้เสียหายเองก็อาจจะเปลี่ยนไปตามเวลา การกำหนดอายุความจึงเป็นเหมือนการขีดเส้นแบ่ง ที่กฎหมายต้องตัดสินใจขีดลงไป ซึ่งก็น่าคิดต่อนะครับว่า เส้นแบ่งตรงเนี้ยมันเหมาะสมกับยุคสมัย กับความคาดหวังเรื่องความยุติธรรมในปัจจุบันแค่ไหน หรือจุดสมดุลที่ดีที่สุดจริง ๆ มันควรจะอยู่ตรงไหนกันแน่ครับผม
One, two, three, four.